สวัสดีเพื่อนๆชาว TECHADOPT นะครับสำหรับคลิปนี้จะ มาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในการที่จะต้อง downgrade BIOS ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับแน่นอนว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่พวกเราใช้เนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดๆก็ตาม แต่เผอิญว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมมีเป็นแบรนด์ที่พวกเราเห็นอยู่นี้นะครับ นะก็จะมาแนะนำว่า เราจะทำการ downgrade BIOS ของเซิร์ฟเวอร์ทำไมล่ะถึง downgrade เหตุผลคืออย่างนี้ครับ เดิมทีเนี่ยเราใช้เวอร์ชั่นของ BIOS ก่อนเก่าอยู่แล้ว นะครับ นะซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ระยะเวลาผ่านมาเพราะว่ามี BIOS เวอร์ชันใหม่ ให้อัปเดตนะองค์กรที่พยายามใส่ใจในแง่ของการอัปเดตเรื่อง Fix Bug หรือ Security อัปเดตมากยิ่งขึ้น เรื่องการ BIOS อัปเดตมันก็ช่วย Fix Bug ได้เหมือนกัน รวมทั้งเรื่องการ Hardening Server System ของเราด้วย นั่นแหละครับ หรือบางเคสก็คือ BIOS เวอร์ชันเดิมนั่นน่ะ นะครับ พอเอาฮาร์ดแวร์ใดๆก็ตามมาอัปเกรด นะ BIOS เวอร์ชันเก่านั้นมองไม่เห็น ก็ต้องไปอัปเกรดเป็น BIOS เวอร์ชันใหม่ มันถึงจะมองเห็น ขนาดอัปเกรด driver ของหรือเฟิร์มแวร์ของ BIOS ไม่ใช่เฟิร์มแวร์ของ BIOS เฟิร์มแวร์ของการ์ดอุปกรณ์ต่างๆนั่นนะมันก็ยังมองไม่เห็นใน BIOS เวอร์ชันเก่า ก็เลยเป็นสาเหตุ ให้ จะต้องอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ นั่นแหละครับ พออัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็เกิดปัญหาหลายอย่างตามมามากยิ่งกว่าเดิม เสียอีก นี่คือเป็นต้นเหตุที่ว่าทำไมผมมา คุยให้ฟังนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าอ้าวถ้าอัพขึ้นไปแล้วจะถอยกลับขึ้นมาทำยังไง นะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ฝากพวกเราเข้ามาที่ช่อง TECHADOPT นะครับ แล้วก็กด subscribe ช่อง TECHADOPT นะ ให้พี่รักด้วย และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดไลค์ นะครับ ใต้คลิปนี้ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่จะได้มีพลังมีกำลังใจมาทำคลิปให้พวกเราได้ฟังนะครับ แน่นอนว่ามันเกิดประโยชน์กับพวกเราแน่นอนล่ะ ไม่ตอนนี้ก็อาจจะสักวันใดวันหนึ่ง ถ้าพวกเรายิ่งแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ยิ่งจะขอบคุณมากและที่สำคัญก็คือว่า นะครับ เราจะได้ดันสังคมแห่งการเรียนรู้นี้ ออกไปกว้างๆนะครับ คลิปนี้มันดันไปไกลอย่างเงี้ย นะครับ พอเวลาพวกเรา search ใน Google มันจะเจอได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โอเคไหมนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันก็สามารถที่จะเข้ามากดจอยได้เลยนะ เริ่มต้นที่เหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวก TECHADOPT และก็ VVIP นะครับ เริ่มต้นที่วันละบาทนิดๆนะครับ ที่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือใครจะสนับสนุนได้มากกว่านั้นก็เป็นสาวก TECHADOPT ไปเลย นะครับ และใครอยากมีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดทิศทางช่องได้ด้วยเป็น VVIP ด้วยครับนะจะได้เข้ามาช่วยกันนะครับ แต่ถ้าเป็นแบรนด์เข้ามา subscription ช่อง TECHADOPT แล้วจะเป็น VVIP ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอาจจะไม่รับนะครับ เพราะว่า มันจะกลายเป็นน้ำหนักหรือความเป็นกลางของช่องอาจจะไม่ได้นะครับ ซึ่งผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะ โอเค ครับ ฝากด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลงนะครับรายละเอียดกันนะ การที่เราอัปเกรด BIOS นั้นขึ้นจากเวอร์ชันเดิมไปเวอร์ชันใหม่นั้นถามว่าเป็นหน้าที่ของ System Admin ที่ดูแลเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ ซึ่งแน่นอนคุณก็ต้องเช็คนะว่าการอัปเกรด BIOS ขึ้นไปสู่เวอร์ชันใหม่ มันจะส่งผลกระทบกับระบบที่อยู่ข้างบนหรือไม่นะครับ โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการที่เดิมทีพออัปเกรดขึ้นไปก่อนอัปเกรด ระบบบางระบบใช้งานได้อยู่ แต่พออัปเกรดขึ้นไป ระบบที่เคยใช้งานได้ เพราะมันใช้งานผ่านฮาร์ดแวร์เวอร์ชันเดิม BIOS เวอร์ชันเดิมได้ เวอร์ชันใหม่กลับแป๊กใช้งานไม่ได้ อันนี้แหละอันตรายนะครับ พอขึ้นไปแบบนั้นแล้วนะครับ หรือคุณซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาจากโรงงาน ปรากฏว่ามันได้ BIOS เวอร์ชันใหม่มา เลยจากโรงงาน เพราะว่าทุกครั้งที่เขาส่งให้คุณ คุณเขาต้องอัปเดต BIOS อะไรต่างๆ ให้ตั้งแต่ออกจากโรงงานให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดถูกไหมครับ แต่พอคุณเอามาใช้มันเกิดว่าเอ้ย BIOS เวอร์ชันที่มันมากับเครื่อง ซึ่งใหม่ล่าสุดนะ เกิดปัญหา วิธีการแก้ก็คือ downgrade ซึ่งการ downgrade หรือการ rollback เนี่ย มันก็อันตรายโคตรๆมันมีคำเตือนให้เราสยดสยองอยู่ในตัวนะ ดังนั้นเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ พี่รักก็จะทำการทดสอบ downgrade ให้ดูนะครับ โดยแนะนำอย่างนี้ครับว่าเวลาพวกเราเองเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ที่องค์กรเราจะเป็นยี่ห้อ A B C D อะไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือ serial number หรือ service tag เอา service tag ไปเช็คนะครับ อย่างเงี้ย service tag นะครับ พอเช็คนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้ BIOS เครื่องนี้ยังมีประกันอยู่นะ เครื่องที่จะทำการ rollback BIOS version ถ้ามีประกันจะดี ถ้าไม่มีประกันอาจจะลำบากนะ ดังนั้นเครื่องนี้ยังมีประกันอยู่ก็เสี่ยงได้นะครับ เสี่ยงที่จะทำให้ดูได้นะครับ ผมก็มาเช็คดูเอา serial หรือ Service Tag มาเช็คของ Dell เรียก Service Tag ของแบรนด์อื่นๆก็มีนะ ก็เรียก Serial Number นั่นแหละ เอา Serial Number ไปเช็ค แล้วคุณจะเห็นว่า เฮ้ย มันจะขึ้น นี่ครับ มันจะมี BIOS ใดๆก็ตามที่คุณควรจะทำการอัปเกรดมัน โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะขึ้นว่า urgent ให้รีบอัปเดตด่วนนะครับ ขยายนะครับ Important เนี่ยมันจะบอกเลยนะครับ The server มันจะมี list more detail นะครับ ว่าไอเนี้ยมันจะไป fix bug อะไร มันจะไปแก้ปัญหาอะไรนะครับ After update BIOS version they recommend you renable server network device and keep นี่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ network อะไรบางอย่างที่ขึ้นสถานะไม่ปกติ อย่างเช่น network InfiniBand network 100 gig หรืออะไรเงี้ย มันไม่ปกตินะครับเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณเจอปัญหาคุณมาอัปเดตเวอร์ชันนี้เลย เพราะ Dell เองเขาก็ถูกรายงานว่า bug มาจากเวอร์ชันก่อนหน้าแน่นอนนะครับ คุณก็นี่ครับ เนี่ยมันเขาจะบอกเลยว่า file name เนี่ย อันเนี้ย 2.12.4 นี่คือเวอร์ชันนี้ urgent นะครับ support R 6515 7 R 7515 นะครับ แต่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่คุณมีอาจจะเป็นเวอร์ชัน2.14.1 ซึ่ง release ออกมาวันที่ 14 February กุมภาพันธ์ 2024 นะ ล่าสุดคุณอาจจะไปเวอร์ชันนี้ แล้วพบว่ามันมีปัญหา คุณก็มาดาวน์โหลด BIOS เวอร์ชันนี้นะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ ก็คุณก็ได้ BIOS เวอร์ชันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วทีหนึ่งนะครับ เนี่ยดาวน์โหลดมาแล้ว เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ คุณก็ล็อกอินเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณนั่นแหละครับ แล้วก็ไปที่ maintenance นะครับ ผมจะ downgrade BIOS นะ System Update ตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าณปัจจุบันเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เป็น VMware สมมติว่ามันเป็น Production ล่ะทำยังไง แน่นอนบนเป็น Production คุณก็ควรจะ shutdown มันก่อนนะครับ สมมติว่าผม shutdown มาแล้วนะครับว่า shutdown มาแล้วทำไงก็เข้ามาที่นะครับแท็บ Maintenance แล้วก็ System Update เคสนี้เนี่ยผมต้องการ Manual ผมก็นะครับใช้เวอร์ชันตรงนี้แล้วก็อัปโหลดมันขึ้นไป เรามาดูและระทึกร่วมกันนะ ต้องบอกว่ามันเป็นงานอันตรายนะครับ ดังนั้นคนที่จะทำงานด้านนี้เองนี่ก็ต้องเป็นคนที่มีทักษะนะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับ มีทักษะมีประสบการณ์แล้ว มาดูนะ ถามว่าพี่รักเองเคยทำบ่อยๆไหมเคยทำมาแล้ว แต่มาดูว่าอันนี้มันจะ success <laughs> หรือมันจะ fail ยังไง ถ้ามัน fail ก็เดี๋ยวมาผมอาจจะต้องไปหาวิธี troubleshooting นะครับ กันไปนะ โอเค เราก็ทำการติ๊กตรงนี้นะครับ เช็คนะครับ ของผมตอนนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะ ลืมบอกว่าของเราตอนนี้เป็นเวอร์ชันอะไร yes นะ เป็น BIOS เวอร์ชันนี่ครับ 2.1 2.14.1 ตามนี้เป๊ะเนี่ยของผมเป็นเวอร์ชันนี้แล้ว เพราะที่ออฟฟิศเราก็มีเรื่องการให้ทีมงานเราเนี่ยคอยเช็ค แล้วก็ดูที่ว่ามันแก้ bug อะไร แล้วก็อัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ โอเค พอเป็นเช่นนี้นะครับ เราก็มีเหตุผลแล้วว่า เอ้ย เราจะ downgrade เพราะมันเกิดปัญหากับฮาร์ดแวร์บางตัว ซึ่งถูก recommend ว่าคุณจะต้อง downgrade BIOS มันถึงจะกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็โชว์ว่าจะ downgrade นะก็เหมือนเดิม เราทำไปเมื่อกี้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวทำใหม่อีกรอบนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอย่าไปทำเข้าใจไหม ถ้าไม่มีปัญหาอย่าไปทำนะครับ อันนี้มีปัญหาไหม ไม่ได้มีปัญหาแต่ทำให้ดู และยกตัวอย่างประกอบว่าทำไมถึงต้อง downgrade เข้าใจเหตุผลนะครับ เครื่องพี่รักเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับเราก็เช็คนะครับ install and reboot นะเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ success หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรการ downgrade นี้ก็คงเป็นไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้ก็กำลังทำ task ตรงนี้อยู่นะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนี่แหละนะครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ไม่มีการตัดต่อถ้าพูดผิดพูดถูกตะกุกตะกัก ก็ตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตัดต่อนะครับ มันก็ทำการ reboot นะ ตอนนี้นะ reboot สถานะคือ reboot นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ reboot เข้าสู่การ shutdown power cycling นะครับ รอนะมันสั่ง shutdown นะครับ เป็น warm shutdown มันก็จะไปสั่ง VMware shutdown นะเคสนี้นะ สั่ง VMware shutdown นะครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสทำให้ดูง่ายๆนะครับ จริงๆผมจะทำแล้วก็ไม่อัดคลิปไว้ก็ได้ แต่ว่าอยากจะทำแล้วก็อัดคลิปไว้ให้พวกเราได้ดูเป็นประสบการณ์ร่วมกันนะ เป็นประสบการณ์ร่วมกัน เป็นกรณีศึกษาให้พวกเรา เฮ้ย downgrade BIOS มันทำได้นะ มันอันตรายใช่ไหมนะครับ เราจะต้องไตร่ตรองก่อนนะครับ ดูข้อมูลก่อนว่า เอ้ย สาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากเวอร์ชันของ BIOS ใช่หรือไม่ ถ้ามันเกิดจากเวอร์ชันของ BIOS แล้วทำส่งผลให้อุปกรณ์ network อุปกรณ์ PCIe ใดๆก็ตามที่เสียบแล้วทำงานไม่ปกติ และมี bug คุณก็ทำ step ที่พี่รักทำจำเป็น เพราะไม่มีทางออก โอเคไหมเพราะไม่มีทางออกก็ต้องทำการนี่แหละนะ downgrade BIOS ทำได้ นะ เลเวลที่ควรจะทำก็คือเป็น System Engineer หรือ System Admin ที่ดูแลเซิร์ฟเวอร์ที่มีความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่ System Engineer หรือ System Admin ที่ดู Network ดูอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่ดูเซิร์ฟเวอร์นะ ต้องเป็นคนที่ดูเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่ System Admin ที่ดูอะไรก็ไม่รู้แล้วมาทำนะครับ อันนั้นไม่ใช่ เพราะมาปุ๊บก็จะไม่เข้าใจเรื่องเซิร์ฟเวอร์ ก็ต้องเป็น Specialist ของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเคนะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะทางที่ดีนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเราจะต้องมี UPS เผื่อไฟตกไฟดับอะไรก็ตามระหว่างที่ทำจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ เพราะมันเป็นเรื่องอันตราย เพราะมันเป็นเรื่องอันตราย เห็นไหม เขาบอกเลยนะ please do not power down อย่าให้ไฟดับไฟตกไฟอะไรเด็ดขาดเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ก็ยังเสียบ UPS อยู่นะครับ สำรองได้สักประมาณ 20-30 นาทีอยู่นะเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะรอดูด้วยกัน ก็ต้องถามพวกเราว่าพวกเราเคยจะต้องเจอปัญหาหรือเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่านะครับ ผมเจอบ่อยนะครับ บ่อยครั้งทีมงานก็ทำนะครับ สั่งให้ทำนะครับ หลายกรณีก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าทำตรงไหนยังไง น้องๆจะได้บางทีนี่ทำแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามือสั่นอย่างนี้ จับเมาส์เนี่ยฮะจับเมาส์มือสั่นเนี่ยเห็นไหมฮะสั่นสั่นเพราะว่าอะไรมันกลัวมันกลัวนะครับ ตอนนี้ถ้าเข้าไปในห้อง Data Center ที่บริษัทเนี่ย จะได้ยินเสียงเซิร์ฟเวอร์มันดังเลยนะ ตอนนี้ดังเลยล่ะนะครับวุ้งวุ้งวุ้งเลยนะ แน่นอนว่าช่วง reboot อะไรพวกนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างบนมันจะมีเวอร์ชันของ BIOS ที่เป็น current version อยู่นะ เนี่ยเป็น current version อยู่นะครับ ถ้าเรา downgrade แล้วเสร็จเป็นเวอร์ชัน2.12.1 ใช่ไหม เป็นเวอร์ชันอะไรนะ 2.12.4 นะไอตรงเมื่อสักครู่เนี้ยมันก็จะเป็น 2.12.4 นะครับ ก็เครื่องกำลังแบบบูตอย่างแรงเป่ากำลังเป่าความร้อนอยู่ตอนนี้นะครับ ใช้เวลาน่าจะ 5-10 นาทีนะ ดังนั้นใครจะทำตรงนี้มันจะเกิด plan downtime เราต้องทำการวางแผนเพื่อ downtime นะครับ 5-10 นาที plan downtime เป็นเท่าไหร่ 1 ชั่วโมง อันนี้น่าทำเสร็จแล้ว plan downtime ก็เป็น 1 ชั่วโมงไปเลยนะครับ พวกเราอย่าไปมี downtime สักประมาณ 10 นาทีก็นะครับ อย่าไป plan downtime สัก 20 นาทีอย่างเงี้ยหรือครึ่งชั่วโมงบางทีอาจจะน้อยไปนะครับไหนๆเราก็ประกาศให้ user ได้รับทราบ นะครับ แม้ทำไมต้องประกาศ แม้เราทำตอนเย็น ไอ้พวกเนี้ย plan downtime เราไม่ทำเวลาทำงานอยู่แล้ว เราจะต้อง plan downtime ในการทำตอนเย็น และต้องมีแผนฉุกเฉินรองรับด้วยนะครับ ในกรณีที่เราใช้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น virtualization แน่นอน plan downtime ในที่นี้มีอาจถ้า plan downtime นั้นมันมีหลาย level downtime server แต่ไม่กระทบกับ production อันนี้ก็อาจจะแจ้งอันนี้เห็นไหมฮะ โทษที 2.12.4 เรียบร้อย เป็น 2.2.4 แล้วนะ เพราะตอนนี้เราทำการ rollback หรือ downgrade กลับมาเป็นเวอร์ชัน2.12.4 แล้ว จากเดิมคือ 2.14.1 อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ success นะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์กำลัง boot นะครับ booting ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการถอยเวอร์ชันของ BIOS กลับมาในกรณีที่เราเป็น virtualization แล้วมันเป็น stand alone แน่นอน ทุกอย่างมาอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ต่อให้ทำตอนเย็นก็ต้องแจ้ง user และผู้เกี่ยวข้องให้ทราบ ในช่วงเย็นจะมีการ maintenance บางครั้งแอปหรือโปรแกรมทางธุรกิจเรา มันมีคนทำงานตอนเย็นที่เขาใช้งานอยู่ จะได้รับผลกระทบ เขาจะได้วางแผนเรื่องเวลาการทำงานเหมือนกัน เราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบล่วงหน้า 5 วัน 3-5 วันนะครับ จริงๆ 5 วันพอดี 3 วันอาจจะกระชั้นชิดในบางกรณีนะครับ3-5 วันถ้าได้ก็จบเหมือนกัน จะได้เร็วในการที่จะจัดการนะครับ พอแจ้งเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการปิดระบบในกรณีที่เป็น standalone มันจำเป็นใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคลัสเตอร์และทรัพยากรยังเหลือ เราก็เกลี่ย VM guest ไปที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องอื่นๆ เป็น host อื่นๆ ถูกไหม พอเป็น host อื่นๆ run งานแทน ถามว่ามี downtime ไหมตอนที่เราทำ Live Migration ก็ไม่มี downtime นั่นหมายความว่าในแง่ของแอปพลิเคชันองค์กร นั้นไม่มี downtime ก็ไม่จำเป็นต้องประกาศก็ได้ แต่อาจจะประกาศภายในกลุ่ม IT ด้วยกันนะครับ ที่อะไรกลุ่ม IT ด้วยกันที่ดูแลระบบจะได้รู้วันเวลาและปฏิบัติงานนะครับซักซ้อมแผนเมื่อแผนทำเสร็จนะครับ จะต้องทำยังไงหลังจากที่ทำการ downgrade เสร็จปุ๊บจะต้องทำยังไงเช็คยังไงจะได้คุยภายในทีมนะครับพอกลับมาปกติ จะต้องมีการเช็คหลังจากนั้น ว่าระบบต่างๆ นั้นเป็นปกติหรือไม่แอปพลิเคชันทำงานได้ปกติหรือไม่ อันนั้นมากกว่านะครับ ก็ในกรณีที่มีคลัสเตอร์ไม่กระทบกับแอปพลิเคชัน แต่ก็ต้องเช็ค List เพื่อที่จะสมมติย้ายกลับมาแล้วต้องเช็คว่าแอปพลิเคชันต่างๆทำงานได้ดีหรือไม่เหมือนเดิมไหมแค่นั้น ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่จบและ success นะครับ อันนี้ก็ BIOS เป็นเวอร์ชัน 2.12.4 เรียบร้อย แบบ success นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ เกิดขึ้นระหว่างทางนะครับ แน่นอนว่าการอัปเกรด BIOS เป็นเรื่องอันตราย ดังนั้นเซิร์ฟเวอร์ที่คุณจะทำการอัปเกรด BIOS จะต้องต่อเครื่องสำรองไฟที่มีการเขาเรียกว่าอะไรนะมี backup time ที่ดีนะ ไม่ใช่ว่าแบตเสื่อม มี UPS อยู่ครับพี่ แต่แบตเสื่อม ไฟดับปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์ดับเลย อันนี้เจ๊งนะ มีปัญหาได้แน่นอน โอเคกลับมาแล้วนะ VMware กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คว่าพอกลับมาเนี่ยเป็นไง เรา reboot กลับมาแล้ว ตอนนี้ BIOS มาเป็นเวอร์ชัน2.12.4 นะครับ กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวเราเช็ค VMware ว่าปกติไหม VMware เบื้องต้นกลับมารันใช้งานได้เป็นปกตินะครับ จริงๆอ่ะ VMware BIOS version สามารถดูบนหน้าจอ ESX Web Client ได้เลยนะ หรือบน vCenter มันก็เห็นแหละ พอดีเคสนี้ไม่ได้เปิด Enable vCenter ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาขอดูหน่อยซิว่า SRIOV ยังเปิดได้ไหมนะฮาร์ดแวร์ก็ยังเห็นนะ SRIOV ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ Active เหมือนเดิม ไม่มีปัญหาใช้งานได้นะครับในส่วนนี้มีปัญหาไหมนะก็ยังเปิดก็ยังได้เนี่ยได้ปกติเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นใดๆก็ตาม เราก็ต้องเช็คนะครับ เพราะ rollback กลับมาแล้วเป็นเวอร์ชันเก่านะว่า BIOS โอเคนั่นโน่นนี่นะครับ ถ้าโอเคแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมนี่ก็เป็นการที่เราเองเนี่ยได้นะครับ rollback BIOS กลับขึ้นมา ซึ่งพวกเราคงมีโอกาสที่จะทำยากนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูกันสดๆเลย อันนี้อัดสดนะทำสดเลยนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ช่อง TECHADOPT นะครับ โอกาสต่อไปถ้ามีคลิปอะไรหรือประสบการณ์ใดๆมาเล่าให้ฟังเดี๋ยว พี่จะอัปโหลดคลิปเรื่อยๆแหละ กดติดตามกดไลค์เรื่อยๆ จะเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำและมาแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ